สวัสดีครับ <laughs> ผมจะมาพูดเรื่องนะครับผม เงินอยู่ฟาร์มงัวนะครับ คนอยู่ฟาร์มงัวเขาจะสังเกตว่าทำไมถึงได้เงินเยอะจังนะ อยู่ฟาร์มงัวทำไมถึงได้เงินเยอะจังนะ เยอะจริงหรือเปล่านะครับผม <laughs> เราให้ดูนะครับว่า ให้ดูภาพข้างหลังนะครับ ในการทำงานในพื้นที่ของฟาร์มงัวเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ดูข้างหลังประมาณนี้นะ อย่างนี้มีนี่นะ ผมจะถ่ายไว้เป็นเพหลังนะครับผม เงินเดือนนะครับ ฟาร์มงัวนะครับ รวมๆ มากที่สุดที่ผมเคยเจอนะครับ นะ สำหรับผมนะ คนอื่นได้อยู่ประมาณ 9,000 ก็มีนะครับผม 9,000 ก็มีนะ ผมนี่สุดๆ เลย 9,000 นี่ยากครับ เพราะว่าผมทำงาน 8 ชั่วโมงนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกรีดนะครับ พวกรีดเขาจะมีคนคอยดูเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงนึงอย่างนี้นะครับ มันจะเลิกไม่เหมือนกันนะครับผม เขาทำงานสองกะนะครับ บางคน บางวันมันต้องใช้คนเท่านี้นะครับ มันก็ต้องทำหลายกะนะครับผม แต่ผมคือทำงานยาวเลยครับ กะเดียว บ่าย 2 4 ทุ่ม <laughs> 8,000 ก็มีนะครับ 8,500 นะครับผม 8,700 8,800 8,500 8,300 นะ หักแล้ว หักค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอยู่ ค่ากิน เรียบร้อยนะครับผม เพราะว่าผมอยู่ ผมเสียค่าห้องนะครับผม ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 4,500 5,000 นะครับ แล้วแต่ประหยัดนะครับผม ใครประหยัดเงินช็อปได้ก็เหลือเยอะนะครับผม ช็อปนี่เขาจะให้ตั้งมาไว้นะ เขาจะตั้งไว้เลย 1,500 นะครับ ไม่สามารถเกิน 1,500 ได้ กินซื้อกินนี่ 1,500 คือ 1,500 จบหมดนะครับผม เดือนละ 1,500 แต่ก่อนเป็นเดือนละพัน 1,000 ถึง 700 ถึง 900 ผมว่าจำไม่ได้ <laughs> เป็น 1,500 พอเป็น 1,500 ครับ พอเห็นเงินเยอะมันก็จะกินเยอะนะแรกๆ นะ พอหลังๆ มามันไม่รู้จะกินอะไรแล้ว ก็ซื้อมาผักเผือกผลไม้นะ เดือนหนึ่งผมใช้เงินช็อปไปอยู่ประมาณ 800 สุดๆ นะครับ 700 800 ต่ำสุดคือ 500 นะครับ 500 นี่สุดๆ วัน ถ้าว่าเดือนไหนกิน 500 จะเป็นเดือนที่มี 29 วัน 28 วัน หรือว่าไม่มีวันทำงาน มีแต่วันทำงานน้อย เองเฉลี่ยแล้ว เออ เดือนนี้แม่งได้น้อย เองต้องประหยัดนี่ พอมันเห็นตัวเงินครับ มันจะมีความสุขมากนะครับ เห็นตัวเงิน โอ้ เงินได้เยอะนะ มันจะมีกำลังใจในการทำงานนะ แต่ถ้าวันหนึ่ง ถ้าวันที่เองกินเยอะๆ เดือนไหนที่เองกินเยอะๆ เองเห็นเงินน้อย มันจะ กำลังใจไม่มีโอ้ทำไมได้น้อยจังแต่เราบางทีเราไม่คิดว่าเราใช้ไปเยอะนี่หว่า พอเงินออกมาเงินมันน้อยกว่าเขาแต่คนอื่นเขา เหลือเท่านั้นเหลือเท่านี้เราเหลือแค่นี้ มันน้อยนะมันก็เลย ทำให้หมดกำลังใจนะครับผม <laughs> พยายามประหยัดไว้ครับ จะดีสุดนะครับผม <laughs> อยู่ฟาร์มวัวครับสบายอยู่สบายอยู่เป็นบางบ่อนนะ <laughs> ทุกที่แหละบางบ่อนไม่มีบ่อนไหนที่มันจะสบายเลยนะ ไม่มีอะไรแน่นอนในอิสราเอลจำไว้เลยครับไม่มีอะไรแน่นอนแน่นอน <laughs> สัญญาก็ไม่แน่นอนนะครับ สัญญา มากอะแม่นอยู่ครับแต่ไอ้สัญญาน่ะมันแน่นอนแต่ ไอ้หัวหน้างานบางที่ที่เขาจ่ายเงินมันไม่แน่นอนนะครับบางที่นะครับไม่ได้ทุกที่นะบางที่มันเกิดปัญหาแบบนี้บ่อยซ้ำซ้ำแล้ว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  ในการแก้ปัญหาเรื่องแบบนี้ ก็ผมก็อยู่มา7-5 ปีแล้วก็ยังไม่เห็นแก้อะไรได้มากมายเลยก็ ยังมีเหมือนเดิม ยากนะครับผม บางทีการช่วย มันก็เข้าถึงคนไทยยากบางทียากมันทำอะไรก็เข้ายากเพราะว่ามันประเทศเขาแล้วมัน เองจะไปแบบเถียงหัวหน้า มันใช้เวลามันไม่ใช่บ้านเราด้วยมันเป็นเมืองสงครามด้วยเมืองสงครามด้วย วันหนึ่งหัวหน้ามาแม่งถือปืนมายิงโป้งตายทิ้งเฉยๆชิบหายเลย <laughs> หรือว่าปาดทิ้งปาดคอทิ้งเฉยๆชิบหายเลย อันไหนพอยอมได้ก็ยอมนะครับตัวเองต้องดู <laughs> ทางในการเอาตัวรอดด้วยนะครับ ไม่ใช่จะ ห้าวจนแบบได้ดีนะครับผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามาทำงานครับ เงินมันไม่สำคัญหรอกสำคัญที่เองกลับไปจะมีลมหายใจกลับไปไหมแค่นั้นแหละ นะ คิดไว้แค่นี้ครับคิดไว้อันไหนมันไม่จำเป็นที่จะเถียงก็เราก็ไม่ต้องเถียงครับ เอาที่มันจำเป็นนะครับผมที่ต้องเถียงนะครับผม <laughs> ฝากไว้เพราะผมโดนละ ผมเคยเถียงหัวหน้าทุกอย่างมัน drop งานผมไป <laughs> มัน drop งานผมอย่างคักเลยแหละช่วงนั้น ได้เงินออกมาเงินจะอยู่ 3,500 2,500 นะครับ เงินออก 5,300 5,300 อยู่ตามสัญญาอยู่ครับแต่ ผมเสียค่าห้องนะครับค่าน้ำค่าไฟนะคิดด้วยนะครับแล้วค่ากินนะครับใครจะไปกินได้เดือนละ300สากกระเบือนะครับผมอย่างน้อยก็500ใช่ไหมล่ะประหยัดสุดแล้วผมเหลืออยู่ 3,000 อย่าง 2,500 3,000 3,500 <laughs> สวยเลยตอนนั้นมาผมก็เลิกไม่เถียงพอ ไม่เถียงนะครับผมก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับดีแล้วเขาไม่ฆ่าทิ้ง <laughs> ถ้าเจอหัวหน้าโหดๆมันจะพวกเถื่อนๆสักหน่อยเห็นไหมที่ว่ามีคลิปออกไปบ้างโดนตบบ้างโดนอันนี้บ้างกัน มีนะครับผมเถียงไปบางทีฟ้องไปทาง ทางที่เขาคอยดูแลคนไทยไป บางทีมันก็ยากนะครับ มันยาก ถ้ามันรู้มามันก็ความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับผม ที่หนีที่ไล่มันก็ยากเหมือนกัน ถ้าคนจะหนีมันก็ยาก หูตาคนเขาดู คอยจับจ้องดูมันก็ ถ้าหนีรอดก็รอด หนีไม่รอดก็โดนแจ้งจับนะครับ <laughs> อ่ะ ใครอยู่ทางไหนภาคไหนก็สู้ๆ เอาเด้อพี่น้องเด้อ เงินน้อยเงินมากอยู่ที่ตัวเรา ประหยัดไม่ประหยัดนะครับผม ตรงไหนมันไม่ดีก็เซฟๆ ไว้ หาหลักฐานไปแล้วก็หาคนช่วยให้ได้ แค่นั้นก็พอนะครับผม พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดนะครับผม ก่อนที่จะพึ่งพาตัวเอง ตัวคนอื่นนะครับผม นะ สิ่งที่จำเป็นครับ เอาชีวิตกลับบ้านด้วยนะครับผม อย่าเอาขี้เถ้ากลับไปฝากพ่อฝากแม่นะครับ เอาร่างกายกลับไปให้พ่อแม่ได้หอมได้กอดนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ สู้ๆ พี่น้องทุกคนครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วครับ สู้ๆ ครับ โชคดีทุกคน โชคดีมีชัยครับผม ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับผม ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ช่องบักสันบ้านนาเด้อ กดติดตามให้เบิ่งเด้อ โอ้ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ